โหเสียงดังมากเลยไม่ง่วงกันเหรอคะ ไหนใครง่วงส่งเสียงหน่อยจ้า อ้าว สรุปง่วงหรือไม่ง่วงเนี่ย ไม่ง่วงนะคะจะไปง่วงได้ไงอะเพิ่งจะทุ่มครึ่งเองเนี่ย ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมคะ Energy หนูยังอยู่ที่ทุ่มครึ่งอยู่เลยนะคะยังอยู่ที่งานแรกอยู่เลย <laughs> ขอบพระคุณมากๆนะคะขออนุญาตกราบขอบพระคุณนะคะพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ขอบพระคุณนะคะคณะกรรมการวัดทุกท่านเลยนะคะและที่สำคัญที่สุดนะคะแฟนเพลงชาวจังหวัดลพบุรีเสียงปรบมือหน่อยจ้า สุดยอดเลยขอบพระคุณมากๆที่มาอยู่เป็นกำลังใจให้กันนะคะคิดว่าจะคิดว่ามาถึงนี้จะไม่มีใครดูซะแล้วนะคะเนี่ย ที่แท้คนเต็มเลยโหเยอะไปหมดเลยตรงนู้นโบกมือให้หน่อยได้ไหมจ้า ด้านหน้ อกข้างนอกนี่ไม่เข้ามาข้างในเลยค่ะเก้าอี้ยังไม่ทันเต็มเลยเนี่ย มานั่งข้างหน้าก็ได้นะคะเรียนเชิญจะได้อยู่ใกล้ๆกันเนาะค่ะหนูมีบทเพลงเพราะๆมาฝากเยอะไปหมดเลยนะคะโดยเฉพาะเพลงต่อไปนี้ค่ะเป็นซิงเกิลใหม่ของต้นข้าวสุปรียานะคะทำขึ้นมาเพื่อเป็นการขอบพระคุณนะคะแฟนเพลงต้นข้าวสุปรียาทั่วประเทศไทยเลยด้วยบทเพลงที่มีชื่อว่า จากใจต้นข้าวเชิญรับฟังค่ะ ไม่รู้ว่าเคยฟังกันหรือยังนะคะแต่ว่านำมามอบให้ ชาวลพบุรีช่วยกันจำนะคะแล้วในอนาคตจะได้ช่วยกันร้อง ปรบมือก็ยังดีนะคะถ้ายังร้องไม่ได้ ฝากเพลงจากใจ ส่งให้น้องพี่ ขอบคุณทุกความปราณี ที่มีให้หนูเรื่อยมา ให้เป็นแรงสู้ ชีวิตเดินไปข้างหน้า ขอบคุณลุงป้านา หลั่งไหลมาส่งกำลัง ใจ ชื่อนี้ฝากไว้ในใจทุกคน น้ำใจได้ดังน้ำมนต์เปรียบหยาดฝน หล่อเลี้ยงดวงใจ ต้นข้าวต้นน้อยรอวันที่จะโตใหญ่ กราบขอบพระคุณแรงใจ ที่ส่งให้ไม่เคยลืมเลือน ขอ ขอบคุณมิตรเพลงทั่วลา ต้นข้าวสุปรียาความรักมายังคอยย้ำเตือน น้อมนบก้มกราบจากใจ ไม่ได้ลืมเลือนรักคุณยิ่งใหญ่ได้เหมือนให้คอยเตือนพบความเมตตา ให้สถิตไว้ในใจทุกคน น้ำใจทุกท่านเปี่ยมล้น ดังสายชนที่ไหล หลั่งมา ฝากเพลงหวานหู ตอบแทนทุกความเมตตา ต้นข้าวสุปรียา ลูกจะกลับมา ตอบแทนแฟนเพลง ขอบคุณนะขอบคุณแฟนเพลงทุกๆท่านเลยที่เป็นกำลังใจแล้วก็ support เด็กน้อยคนนี้นะคะขอบพระคุณมากๆ ขอมอบเพลงนี้เพื่อเป็นการตอบแทนนะคะตอบแทนแฟนเพลงทุกท่านเลย มาแล้วพวงมาลัยขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณมิตรเพลงทั่วลา ต้นข้าวสุปรียา ความรักมายังคอยย้ำเตือน น้องนบก้มกราบจากใจไม่ได้ลืมเลือนพระคุณยิ่งใหญ่ได้เหมือนให้คอยเตือนทุกความเมตตา ให้สถิตไว้ในใจทุกคน น้ำใจทุกท่านเปี่ยมล้น ดังสายชนที่ไหล หลั่งมา ฝากเพลงวาดหู ตอบแทนทุกความเมตตา ต้นข้าวสุปรียาลูกจะกลับมา ตอบแทน แฟน เพลง ขอบคุณจ้า เพราะหรือเปล่าไม่รู้นะคะ โอ้ย ดีใจดีใจนะครับก็เป็นซิงเกิลแรกที่หนูตั้งใจนะคะแล้วก็ แฟนเพลงบอกว่าเพราะมากเลยลูกฟังแล้วน้ำตาไหลนะคะก็ดีใจนะคะเพราะว่า ไม่ใช่ตัวหนูแต่ว่าเป็นย่านะคะที่ฟังเพลงนี้เพลงเป็นครั้งแรกก็ซึ้งเหมือนกันนะคะแล้วก็คิดว่าแฟนเพลงต้องดีใจมากๆแน่ๆนะคะเพราะว่าเราตั้งใจทำมาเพื่อ ไม่ได้หวังยอดวิวหวังแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่า ใช่ไม่ได้หวังให้แบบยอดถล่มทลายโอ้โหแต่ว่าจุดประสงค์แรกของเราก็คือขอบคุณขอบพระคุณแฟนเพลงจริงๆนะคะ แล้วผลปรากฏก็คือดีนะคะแฟนเพลงก็เข้าใจว่าเนื้อเพลงแบบสื่อความหมายว่าขอบคุณจริงๆนะคะ ค่ะก็หนูกับย่าเนี่ยเราสู้กันมาเยอะมากนะคะแล้วเราถึงวันนี้ได้เนี่ยก็ด้วยเพราะว่ามีแฟนเพลงที่รักต้นข้าวจริงๆนะคะไม่งั้นก็คงไม่มีทางที่เด็กน้อยบ้านนอกนะคะจะมายืนอยู่บนเวทีทุกวันนี้ได้นะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดของหนูนะคะสุดท้ายแล้ว ไม่ใช่อะไรเลยค่ะ คือแฟนเพลงนะคะต้นข้าวต้นต้นข้าวสุปรียาเท่านั้นเท่านั้นจริงๆขอบพระคุณมากนะจ๊ะ ก็เพลงเพราะๆนะคะอีกสักหนึ่งบทเพลงนะจ๊ะ เชิญรับฟัง ขออนุญาตดื่มน้ำนะคะ พี่ๆแดนเซอร์สวยทุกคนเลยสวัสดี